คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ วันนี้พาเพื่อนมาดูบรรยากาศยามเช้าของวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม ที่นี่หมู่ 1 อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ อิทธิพลพายุตาลิน เพื่อนๆ ท่านผู้ชม บรรยากาศฝนตกตั้งแต่เช้ามืดเลยนะมื้อนี้ พายุเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบน ทำให้ลาว ไทยตอนบน ภาคอีสานได้รับอิทธิพลของพายุจ้า ฝนก็ตกชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเนาะ วันหยุดของหลายๆ ท่าน ของหลายๆ คนเนาะ นอนยามเช้าต่อเลย สบายสบาย ส่ำเช้าส่ำแลง อุ้ย ไปสร้างข่าวจ้า คิดเยอะนะคะ อ้าย งู งูเหล็ก งูเหล็ก งูกับป้าเนาะ นี่นะ เบิดนี่ ฝนตกมานี่ดำนาม่วนไอ้นี่ แต่เดี๋ยวนี้นะ ฟ้าฝนก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะ ฝนตกฟ้าร้อง เวลาที่กลางแจ้งเขาก็ไม่ให้ออกไปกันนะ ป๊าด ข้าวเขียวเบิ่ง ป๊าด บักหอยเชอรี่แล้วนี่ บรรยากาศแบบนี้นะเนี่ย บักหอยไต่ล่ะ หอยไต่คันแทนาจ้า ไปหาเก็บเห็ดนะ บรรยากาศแบบนี้ทำอะไรดี ตำส้มตำ จะได้ซู่ซ่าซู่ซ่า มีข้าวเหนียวส้มตำจับกลุ่มเมาท์มอย อุ๊ย เขาเริ่มตัดใบข้าวแล้วนะ เห็นบ่ ข้าวนาหว่าน เมื่อรู้ว่าฝนจะมาเนาะ ก็จะเริ่มตัดใบข้าวออกก่อน ข้าวมันเหลืองๆ นี่ทั้งหลาย หญ้าหลายๆ ตัดออก บัดนี้ข้าวก็สิขึ้นงามจ้า เส้นทางบ้านนานวลไปบ้านโพงสิม อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ จากทางเกวียนสู่ถนนหินคลุก หินคลุกคอนกรีต คอนกรีตก็กลายเป็นยางมะตอย บ่มี ขับรถก็บ่มีคำว่าเหนียวตุยๆ บ่มีเด้อจ้า เดี๋ยวคนสิว่าฝนตก ทำไมหล่อนมาเลาะได้ ก็ดูทางไปนาบ้านฉันสิเธอ ชนบทไทย ทางไปไร่ไปนาไปป่าเก็บเห็ด ขี่รถม่วนปานหยัง เธอจะขี่กลางทางก็ได้ค่ะ ไม่มีรถจ้า ยิ่งวันอาทิตย์อีก เด็กน้อยบ่ต้องไปโรงเรียน คนเฮ็ดงานก็หยุด นอนยาวๆ เลย พ่อแม่ก็บ่ให้ออกมาท่งไฮ่ท่งนาบ่ แพงคิงเด้ เดี๋ยวไม่สบายเนาะ เล่นเกม กินข้าวอยู่บ้าน หิวอะไรก็เดลิเวอรี่ฮอดเฮือนจึ๊ก เซเว่นระยะ 1 กิโลเมตรก็มาส่งเลยเนี่ย กิโลเมตร 2 กิโลเมตรก็มาส่ง แกร็บเดลิเวอรี่ก็รับส่งอาหารฮอดเฮือนจึ๊ก กาแฟ กาแฟ กาแฟแก้วละ 50 บาท บวกค่าส่ง 25 บาท 70 กว่าบาท ทีก็ 80 คุณได้ ป๊าด ไฮโซมากเลยนะคะ แถวบ้านฉันเนี่ย กาแฟแก้วละ 80 แก้วละ 90 บาท โอ้โห เพื่อให้ความคุ้มค่ากรุณาสั่งหลายๆ แก้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งแก้วเขาก็คิด 20 กว่าบาทอยู่แล้วเนาะค่าส่ง ฉะนั้นก็สั่งหลายๆ แก้วค่ะ กะเทยตื่นกันหรือยังเอ่ย หาเลาะไหนดีนี่เธอ เข้าป่าไหมเอ่ย ฝนตกแบบนี้ เผื่อมีของดีๆ เกิดขึ้นตามป่า อะไรอย่างเงี้ย ถึงแล้ว เขตบ้านพงเสม เบอร์ ป๊าด ผู้บ่าวทางใดมาแล่นสี่ขาอยู่แถวนี้ บ่ย่านฝนเลยนะสู ไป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  โอ้โห อากาศดีมาก อีกถนนเส้นหนึ่งตรงโน้น แอสฟัลติกก็อันนี้แล้วเนาะ บ้านโพนสิม บ้านมด แล้วก็มีบ้านน้ำคำ บ้านมดเนาะ แล้วก็มีบ้านจาน บ้านมด ปุ๊บ ถนนคักหลายสู ออกจากบ้านมด เหลือแต่บ้านมดมาบ้านนานวลเด้อ เดี๋ยวก็จะได้เห็นเร็วๆ นี้แหละ ตัดผ่านทุ่งนาใครได้หลายคนเนาะ เห็นในสมัยนี้แหละเธอ ยุคนี้แหละ ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่ง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของไทบ้านบันเทิงโชว์ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพกายใจแข็งแรง ดูคลิปของไทบ้านบันเทิงโชว์ และก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทบ้านบันเทิงโชว์นะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนไปก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีครับผม